สวัสดีค่ะ ดารา gossip มาแล้วค่ะ ชีวิตล่าสุดแพร ณัฏฐธิดา หลังแต่งงานกับสามีนักธุรกิจ ชีวิตน่าอิจฉาหลังแต่งงาน เมื่อเอ่ยชื่อแพรณัฏฐธิดา ดำรงวิเศษพาณิชย์ หลายคนอาจจะยังไม่คุ้น แต่ถ้าได้เห็นภาพของอดีตดาราเด็กผมหน้าม้าตาโตที่ชื่อว่าน้องแพร เชื่อว่าคงต้องร้องอ๋อไปตามๆกันค่ะ สำหรับแพรณัฏฐธิดา ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว แถมยิ่งโตยิ่งสวยซะด้วย วันนี้เราจะพามาส่องพัฒนาความสวยของเธอกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างมาชมกันค่ะ แพรณัฏฐธิดาหรือน้องแพร เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการส่งรูปไปที่โมเดลลิ่งตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ เรียกว่าวัยอนุบาลเลยทีเดียว ด้วยความน่ารักสดใสของเธอทำให้ได้เล่นโฆษณา ถ่ายปกนิตยสาร แต่ที่แจ้งเกิดให้กับเธอคือโฆษณาผงซักฟอกโอโม จากนั้นก็เริ่มมีโฆษณาเข้ามาเรื่อยๆ หลังจากนั้นแพรณัฏฐธิดาก็เริ่มมีผลงานละครโดยเป็นที่รู้จักในฐานะดาราเด็กเจ้าน้ำตาจากเรื่องเงาอโศก และบทบาทน้องตาหวาน เด็กน้อยผมหน้าม้าตาโตขี้โวยวาย ในละครเรื่องยอดรักร้อยล้าน ซึ่งออกอากาศไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมถึงมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงอีกมากมาย เช่น กามเทพตัวน้อย ครูไหวใจร้าย วัยซนคนมหัศจรรย์ จนในที่สุดเธอได้เติบโตมาเป็นสาวเต็มตัว แถมยังทั้งสวยทั้งเก่งอีกด้วยค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยบางมุมยิ่งน่ารักอีกต่างหาก จึงไม่แปลกใจที่หัวใจของสาวคนนี้จะไม่ว่าง ซึ่งล่าสุดแฟนหนุ่มของเจ้าตัวก็ถือฤกษ์ดีวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบเก้า คุกเข่าขอแต่งงานหวานกลางทะเลทรายประเทศเวียดนาม โดยสาวแพรก็ say yes ไปค่ะตามระเบียบ โดยสินสอดประกอบด้วย แหวนเพชรหนึ่งกะรัต ต่างหูเพชรหนึ่งกะรัต ทองคำหนัก ยี่สิบเก้า บาท เงินสด หนึ่งล้านบาท แคชเชียร์เช็ค สามล้านบาท และโฉนดที่ดิน หนึ่งไร่ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารา gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ